ตัวแพงมาแบบนี้นะ โอ้โห รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบฟาดมาที่สี่พัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ DAFABET นะคะเว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้เนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคืนยอดเสียให้เราด้วยนะทุกคนโอ้โหคือเข้ามาแบบเกมแบบเยอะอะทุกคนดูดิไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนนะ มาใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกม อ่า Fortune Mouse นะหนูทองโชคลาภนะคะทุกคนหอบทุนมาแค่ หนึ่งพัน เนาะขออนุญาตกดเล่น bet สักประมาณเอาเท่าไหร่ดีทุกคนหนึ่งร้อยไปเลยเนาะลองดูลองเล่น bet หนักเนาะเพราะว่าส่วนมากเราเปิดยูทมาใหม่นะมันจะเข้าดีดีนะอ่ะลองเล่น bet หนักไปก่อนนะถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเติมเข้าใหม่นะฮะยังไงเจ้ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะโอ้โหเปิดมาก็รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบนะฝากรับชมเพื่อความบันเทิงนะเจ้ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะเออการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะใครอยากตามเจ้มาโอ้ก็แล้วแต่ดวงนะมามาดูกันว่ายุทธใหม่ของเราจะปังปุริเย่หรือเปล่านะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจ้ด้วยนะคะผมไปต่อไม่รอแล้วนะอือหือเมื่อกี้ได้มา สองพัน ก็หมดตูดไปแล้วนะเกมนี้คือชอบมากมาเล่นงานเออมันเล่นง่ายไงทุกคนมันมีสามแถวเนาะอ้าวจะรอดไหมเนี่ยสงสัยจะได้เติมเข้าอีกหนึ่งรอบแล้วเนี่ยแปดร้อยเจ็ดร้อยโอ้โหเสียวว่ะอ้าวยังได้ไปต่อนะรางวัลก้อนโตแตงโมสองใบมา สองพัน ยังได้ไปต่อยังได้ไปต่อมาไปเรื่อยๆนะทุกคนอ้าวดอกนี้โอ้โหตัวทองไม่ให้มานะรางวัลก้อนโตติดกันสองตาแล้วนะทุกคนเอาเรื่องว่ะไปต่อครับผมต้องได้ต้องโดนนะมาดูกันอืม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 มาสักดอกไหมล่ะมาสักดอกไหมเอ่ยโอ้โหขออนุญาตเพิ่ม bet นะทุกคน bet หนึ่งร้อยมันแตกไปแล้วสามครั้งนะมันรางวัลก้อนโตมาสามรอบติดเนาะรอบนี้ก็ขอใส่ bet สองร้อยนะอ้าวบวกมาอีกหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะคะทุกคนไปต่อดีครับรออะไรนะฮะมาต้องได้ต้องโดนแล้วนะโยนขึ้นไปสักทีไอ้หนูทองหืมโอ้ตัวแพงมาอีกดอกนี้รางวัลก้อนโต สี่พัน นะทุกคนไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับผมไปต่อ <laughs> มา จริงๆจะพอก็ได้นะ ทุนเรา โอ้โห เราบวกมาประมาณ หกพัน เลยนะ แตกมาเกือบเกินครึ่งหมื่นแล้วอ่ะ จริงๆน่าจะพอได้แล้ว แต่มันยังไม่สุดไง โยนดอกนี้ขึ้นไปครับผม บอกแล้วว่ายังไม่สุด มาดิ ถุงเงินมา โอ้โห มาสองรอบคงไม่พลาดแล้วมั้ง โอ้โห ขาดไปตัวเดียวไม่งั้น เต็มกราฟนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ โอ้โห บวกมา หนึ่งหมื่น เอาจนได้แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะทุกคน บอกแล้วว่ายุทธใหม่มันปังนะทุกคน ยังไงเจ๊ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ DAFABET ของเราเนาะ มาแรงในกระแสตอนนี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโต รางวัลเมกะแบบเจห้ามพลาดเลยนะ ที่นี่ที่เดียวนะทุกคน DAFABET เนาะ สำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย